สวัสดีครับคนดูสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ TikTok ไม่ขึ้นอ่ะ อ๋อตกเหมือนมัน error หรือเปล่าวะ ตกไม่ขึ้น ผมไม่ขึ้นผมไม่ไรนะไลฟ์ที่ยูทูบเขาพอ เอาทำไมต้องแม่ปะ ไหน ฮะ ก็กินอยู่ไง
ย่างมาวางไว้ทำไม
อ๋อ รู้มันมาเอง ไม่ต้องมาทำเลยหนูเปิดกล้องอยู่ เมาส์มันดีกว่าอันเก่า
มาวางทำไม
มันมายังไงไม่รู้มันมาจากไหนไม่รู้ เฮ้ย มันกินอยู่ดีๆไปเดี๋ยวนั่น แล้วดูวันลงคลิปได้เกียร์ลงแล้วโอ้ยโอ้ย ไม่เอามาวางมันไม่หนุนมันไม่ได้ ไอ้ที่แปะอยู่นี่เนี่ย แกเอาเลย มันแกะไม่ได้เราก็หาทางแกะเอาจนได้เลย เอามาแปะได้ทำให้เวลาเราเล่นเมาส์มันโดนมันไม่ได้เนี่ย ทำให้เรากาวเราด้วย เล่นไฟเอ็มเหรอยังวะ ไม่ได้มีกฎอะไรออกมา เสร็จแป๊บนึงทำมันนี่แป๊บนึง ทำระบบ ทำเมืองแป๊บหนึ่งเมืองมันไม่ดีเลย แม่ตั้งแต่ใช้ Windows 11นี่นะชินมือแล้วเนี่ย เนี่ยตอนนี้ใช้11เนี่ย เวอร์ชันล่าสุดแล้ว11เนี่ยตัวมันจะใช้11อะแล้วก็มาแล้วตัวเราก็ยอมใช้อะ แม่มาใหม่หนูคงไม่ทำให้มันหล่นหรอก อันเก่าก็ไว้นั่นก่อนเลย ว่าผมเอา หาที่เก็บ เอากล่องไปใช้ เอากล่องมาตั้ง ตู้มันเก็บได้แล้วเนี่ยไหม ถ้าไม่เคลียร์ก็ไม่ลองโลกสักทีหรอกแต่ก็ยังไม่โลกดีเท่าไหร่หรอกแต่ก็โลกนะเนี่ย โลกแม่ง คงมีสอบปากกาก็อยู่บนหัวน่ะเปิดไว้ใครจะใช้อีก จะว่า20 permission จะว่าอะไรวะเนี่ย Permission แต่ว่าฉันเลยอาจจะเปลี่ยนไม่สนใจ
ไม่มีทางหรอกมันไม่เปลี่ยนหรอก
ก็ไอ้มัน ไอ้คืออะไรก็บอกเลยว่าอาจจะมีเปลี่ยนอาจจะมีเปลี่ยนแปลงก็ได้ใครจะไปรู้ รู้หรอกมันอาจจะมีแต่การส่งก็ได้ ถ้าเฟสสองนี่มันผ่านไปได้เลย เฟสสองมันแจกเลยแจกอีก3 ครั้งไม่ใช่หรอ ว่า มีหน้าก่อน3 วันใกล้เลย ซื้อของ รอเลย เนี่ยค่ะชาบู ตู้ชาบูนี่ ไปตู้ ไอ้มิโอมันไปเที่ยวไหนอีกแม่มันยังไม่มามันหยุดเถอะ นี่ไงอ้าวเซิร์ฟเวอร์ คอยแป๊บนึง เอ้า เซิร์ฟเวอร์ต้องมี FP เหรอ ไหนอะ ขอแผนที่ห้องจะมีเซิร์ฟเวอร์ แป๊บนึง น้องใหม่ถ้าเอากล้องที่เห็นแค่เมาส์ก็ได้นะก็มันสามารถก้มลงได้เนี่ยไม่ต้องให้เห็นหน้าตัวเองนี่เอาประมาณนี้ปึ๊บ พ่อไงคิดว่า พ่อไงแต่หนูเป็นคนเอามาออกมาวางไว้ให้ ก็กินไม่หมดหนูก็เลยเอาไปวางไว้ข้างนอกให้ โอ้อะไรอีกแล้วเนี่ย เจ็บกระคิว เจ็บกระคิว รอแป๊บหนึ่งนะคนดูเซิร์ฟเวอร์กำลังรับอยู่ เดี๋ยวผมจะขึ้น IP ไว้ให้หน้าไลฟ์นี้นะครับ สามารถเข้ามาเล่นได้ทุกคนจอยได้ผมไม่เว้นอายุ ผมจะขึ้นลิงก์ Discord ไว้ให้นะครับส่วน IP อาจจะไม่ได้ขึ้นไปให้หรือเปล่า รอลุ้นนะครับส่วนคนที่ดูคลิป ก็ผมจะ ขึ้นลิงก์ดิสไว้ให้นะครับไม่ได้ขึ้น เข้ามาถึงนะครับถ้าเข้ามาในของมันจะมี IP แต่ตรง IP ไม่ใช่นะครับ ผมคงจะทำเซิร์ฟเสร็จผมคงจะได้ลงแล้วนะครับเพราะว่าที่ผมต้องขึ้น เพื่อมาบอกวันลงคลิปคนดู ตอนแรกอ่ะผมว่าจะลง ทุกวัน 10 11ทีนี้ผมเปลี่ยนไปลงวันเสาร์ที่เลย ศุกร์ที่14นะคือศุกร์นี้รอดูคลิปได้เลยนะครับ ศุกร์ที่14เสาร์ที่15อาทิตย์ที่16 3วันนี้นะครับ อาทิตย์ต่อไป ก็จะวันศุกร์ที่21เสาร์ที่ต่อไป22อาทิตย์ต่อไป23ศุกร์ วัน ศุกร์ที่28เสาร์ที่1เสาร์ที่1เหรอ เสาร์ที่1ที่2แต่สงกรานต์วันที่ไม่ลงคลิป คลิปจะลงแต่วันที่1พฤหัส2 พุธ 1อังคาร 2พุธ 3พฤหัส 4ศุกร์ เสาร์ 5อาทิตย์ 6จันทร์ 7อังคาร 8พุธ 9สงกรานต์เนี้ยจะได้ดูคลิปจนถึงวันที่12นะครับ แล้ว13 14 15 16 7 8 19 20 21 3 24 25 26จนถึงวันที่30ยังไม่ได้ดูคลิปผมไม่ได้มีเวลา เดือน 5หรอเดือน 5เดี๋ยวค่อยว่ากัน เคลียร์เดือนเสาร์เดือน 2เดือนสงกรานต์จะได้ดูคลิปเต็มวัน วันที่ 1นะครับผมจะรีบอัดลงให้นะ ยังไงก็ทัน ผมจะไม่อยู่ไงผมก็ต้องรีบตุนคลิปไปเพราะว่าผม ไปเขาไม่ได้นะ ผมไม่ใช่คนที่ไม่ ว่างมาเล่นมาอัดคลิปนะครับ หลังจากนั้นกลับมาหลังสงกรานต์ประชุมทีมใหม่ว่าสรุป ยังไงนะผมจะแจ้งทีหนึ่งว่า เอ้า ไอพีไม่ถูกต้องเลยไงเว้ย นี่นะเนี่ยไอพีผม นี่พูดนะ ไอพีล่มแน่เลย ไอพีที่ผมบอกเมื่อกี้ผมขอลบออกก่อนนะครับ ก็จะพาเข้าไปชมเซิร์ฟเวอร์นะ ปรากฏว่า ไอพีนั้นไปก่อนนะครับสวัสดีครับคุณโดไปทำเซิร์ฟต่อก่อน เดี๋ยวเปิดยังไงเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะครับสวัสดีครับขอบคุณคนดูไลค์ก็ดูคลิป ลงแล้วครับผมสวัสดีครับ